สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ St. Nurse เหมือนเดิมนะคะ วันนี้พี่นุชจะมาแชร์เทคนิคการทำข้อสอบนะคะ วิชาผดุงครรภ์นะคะ อันนี้เป็นเทคนิคที่พี่นุชใช้ทำข้อสอบปลายภาคกลางภาคสอบทุกๆอย่างนะคะ จนถึงสอบสภาเลยนะคะ แล้วก็เป็นเทคนิคที่ พี่นุชว่ามันมีประโยชน์นะคะ อยากจะมาแชร์ให้น้องๆนะคะ ก็ จะมาแชร์เรื่องเทคนิคการอ่านนิดหน่อยด้วยนะคะ ก็ ไปเริ่มกันเลยนะคะ ก็ อันนี้เวลาที่พี่นุชทำข้อสอบนะคะ พี่นุชจะหา keyword ในข้อสอบนะคะว่า โจทย์เนี่ยมันจะต้องการสื่อถึงเรื่องอะไรนะคะ แต่ว่าก่อนที่น้องๆอ่ะจะหา keyword ได้น้องๆก็จะต้อง อ่านหนังสือแล้วก็มีเหมือนพื้นฐานพอสมควรนะคะ แต่ว่าเราอ่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบอ่านเยอะๆ แต่ว่าจำไม่ได้คืออย่างตัวพี่นุชเนี่ยเป็นคนที่จำไม่เก่ง แต่ว่า มีเทคนิคในการเหมือนแบบ เราแบบจำ keyword กับ concept เรื่องนั้นได้เงี้ยมันจะทำให้เราดึงออกมาได้นะคะ ก็อันนี้เป็นตัวอย่างอ่าพี่นุชก็จะอ่านหนังสือ ให้ดูนะคะ ก็ อย่างอันนี้นะคะ ก็เวลาที่พี่นุชอ่านหนังสือพี่นุชจะจดเป็นคล้ายๆกึ่ง mind map อย่างนี้นะคะ อย่างเรื่องทฤษฎีการเจ็บครรภ์คลอดนะคะ เราก็จะ list ออกมาเนี่ยว่ามีหัวข้ออะไรบ้างอย่างนี้นะคะ แล้วก็เวลาจดอะเราจะจด แค่แบบ พอ get อะไม่ต้องแบบไล่ยาว แล้วก็พยายามใช้พวกสัญลักษณ์อย่างเงี้ยให้มากที่สุดนะคะ อย่างเรื่อง uterine อ่าอย่าง อันนี้ทฤษฎีแรก uterine stretch นะคะ ก็คือ อ่ามดลูกเนี่ยมันมีการ ยืดขยายจนถึงจุดสูงสุดนะคะทำให้นะลูกศรเนี่ยคือทำให้เกิด depolarization นะคะ อันเนี้ยที่พี่นุชเน้นข้อความไว้เนี่ยก็คือจะเป็น keyword ที่เจอบ่อยๆนะคะ คือจะพบในแม่ที่ เป็นครรภ์แฝดแล้วก็มีแฝดน้ำนะคะ คือเวลาที่ท้องเนี่ย มันขยายใหญ่ๆใช่ป่ะ เวลายิ่งครรภ์แบบ อายุครรภ์แบบสามสิบหก สี่สิบอะไรเงี้ยที่แบบครรภ์แบบใกล้คลอดแล้วอ่ะ มันยิ่งมีการแบบขยายมากใช่ป่ะ ท้องมันก็จะยิ่งโตเนาะ มดลูกมันจะมีการยืดขยาย เวลาที่มันยืดขยายมากๆเนี่ย มันจะไปกระตุ้นให้กล้ามเนื้อเกิด depolarization แล้วมันมีการหดตัวนะคะ ทำให้ คนไข้เนี่ยมีอาการเจ็บครรภ์นะคะ อันเนี้ยมักจะเกิดใน มักจะทำให้แบบมีการคลอดก่อนกำหนดเนาะ อย่างคิดง่ายๆเวลาครรภ์อายุเท่ากันกับคนที่ท้องคนเดียวเนาะ สมมติอายุครรภ์ อ่าสามสิบเท่ากันใช่ปะ แต่ว่าอีกคนหนึ่งอะท้องมีลูกสองคนในครรภ์กับอีกคนหนึ่งอะมีลูกคนเดียวในครรภ์อะ ไอ้ที่มันมีสองคนในครรภ์อะมันก็ต้องแบบยืดมากใช่ปะ มันก็เลยยิ่งแบบมีอาการเจ็บครรภ์เร็วก่อนกำหนดนะคะ แล้วก็ ที่เจอออกข้อสอบบ่อยๆอันนึงก็คือจะถามว่าฮอร์โมนใดอะที่แบบลดลงแล้วทำให้มีอาการเจ็บครรภ์นะคะ ก็คืออ่าโปรเจสเตอโรนนะคะ ปกติโปรเจสเตอโรนอ่ะมันจะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันคลายตัวนะคะ ก็คือถ้ามีมากเนี่ยมันจะคลายตัวเนาะ ในอย่างคุณแม่คุณแม่ที่ท้องเนาะ อ่า จะมีโปรเจสเตอโรนใช่ไหม ก็แบบอย่างหลอดอาหารอย่างเงี้ย เวลาโปรเจสเตอโรนก็จะทำให้หลอดอาหารคลายตัว แล้วทีเนี้ยมันก็จะเกิดอาการกรดไหลย้อน ก็จะมีอาการ heartburn ได้เนาะ อย่างอันนี้ แล้วก็ทีเนี้ยเวลาที่แบบใกล้คลอดใช่ไหม ก็คือมัน อ่า โปรเจสเตอโรนเนี่ยมันผลิตจากรกใช่ไหม แล้วเวลาอายุครรภ์มากๆเนี่ย รกอ่ะพอมันเริ่มแก่เลือดไปเลี้ยงลดลง มันก็ทำให้โปรเจสเตอโรนเนี่ยมันลดลงไปด้วยนะคะ พอโปรเจสเตอโรนลดเนาะ มันก็จะปกติถ้ามากมันต้องคลายใช่ไหม แต่ถ้ามันลดเนี่ยมดลูกมันก็เลยหดตัวนะคะ อืม ก็ตามนี้ข้อสอบก็ออกบ่อยเหมือนกัน อันนี้น้องๆก็จำไว้เนาะ บางทีมันก็ถามว่าฮอร์โมนใดที่ลดลงนะคะ ก็เนี่ยแหละโปรเจสเตอโรน ทีนี้กลับไปที่ข้อสอบกันนะคะ ข้อหนึ่งนะ ทฤษฎีที่สามารถใช้อธิบายการเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนดนะคะ ในกรณีที่เป็นครรภ์แฝดนะ ก็อย่างอันเนี้ย keyword นะ อยู่ที่ครรภ์แฝดแฝดน้ำใช่ป่ะ มันทำให้ท้องโตนะคะ ก็คิดถึง uterine stretch ก็คือมดลูกมันยืดขยายนะ แล้วก็มาอ่านดูกขอคองอเนาะ นี่ก็เป็นข้อนี้เลย ขอไข่ก็ตอบอย่างนี้เลยง่ายๆนะคะ ทีนี้ต่อไปข้อสองนะคะ มารดาหลังคลอดมีเลือดออกทางช่องคลอด เปียกชุ่มผ้าถุง เห็นไหมมารดาหลังคลอดแสดงว่าต้องเป็นเกี่ยวกับการพยาบาลหลังคลอดแหละ เป็นเรื่องที่มันเกี่ยวกับหลังคลอดใช่ปะ แล้วก็คำพบก้อนนุ่มที่หน้าท้องระดับสะดือนะคะ แผลฝีเย็บบวมแดงใสเจ็บพอทนนะคะ ควรให้การพยาบาลอะไรอันดับแรกนะคะ อันนี้น้องก็หา keyword เหมือนกันนะคะ อันเนี้ยคือก็อย่างที่บอกอะ ถ้าเราไม่มีความรู้หรือว่าไม่ได้อ่านหนังสือมา มันก็อาจจะไม่รู้ว่าควรจะดู key อะไรนะคะ พี่นุชจะพาไปอ่านหนังสือไปพร้อมกันเลยนะคะ ก็เนี่ยเรื่องการพยาบาลผู้คลอดนะคะ รกคลอด สองชั่วโมง ถึง สองชั่วโมงหลังคลอดนะคะ ก็คือเรื่องเนี้ย concept เด่นๆมันจะอยู่ที่ให้ระวังการตกเลือดนะคะ ส่วนใหญ่สาเหตุเนี่ยมันจะมาจากมดลูกเนี่ยหดรัดตัวไม่ดีนะคะ แล้วก็มาจากที่กระเพาะปัสสาวะเต็มนะคะ ถ้ามดลูกหดรัดตัวไม่ดีเนี่ยมันก็จะทำให้อ่า เนี่ยแหละ ทำให้ อ่า เกิดอาการตกเลือดได้นะคะ แล้วก็กระเพาะปัสสาวะเต็มก็เหมือนกัน มันจะไปขัดขวางการหดรัดตัวของมดลูกนะคะ ก็ต้องดูแลส่วนปัสสาวะนะคะ ทีนี้ปกติแล้วอะมดลูกอะมันจะต้องหดรัดตัวใช่ไหม แล้วก็อยู่ต่ำกว่าระดับสะดือนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยเขาบอกว่าคลำพบก้อนนุ่มที่หน้าท้องระดับสะดือใช่ไหม แสดงว่าอันเนี้ยมันพูดถึงมดลูกแหละ ถ้าพบก้อนนุ่มอย่างเงี้ยแสดงว่ามดลูกมันหดรัดตัวไม่ดีนะคะ อันนี้ แสดงว่าคีย์เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย ข้อสอบมันต้องการจะสื่อถึงเรื่องนี้นะ แล้วก็มันก็ยังให้รายละเอียดมาอีกว่าแผลฝีเย็บบวมแดงใสเจ็บพอทน อันเนี้ยเขาก็ต้องการให้เราดูเรื่อง hematoma นะคะ ทีเนี้ย hematoma ถ้าเราจำได้ว่ามันต้องเป็นยังไง ใช่ไหม ทีนี้ hematoma นะคะ คนไข้เนี่ยจะต้องมี ก้อนเลือดใต้ผิวหนังสีแดงม่วงคล้ำนะ สีม่วงแดงคล้ำนะคะ แล้วก็มีอาการปวดมากนะคะ อันเนี้ย แต่ว่าในโจทย์เนี่ยมันคือใสเจ็บพอทน แล้วก็บวมแดงเงี้ย แสดงว่ามันก็ปกตินะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเนาะ ก็ทีนี้ก็เนี่ยแหละ ก้อนนุ่มมดลูกก็แสดงว่าต้องเป็นเกี่ยวกับมดลูก ก็มาดูช้อย ตึ๊ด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  อย่างนี้ก็ต้องตอบขอไข่ใช่ไหม ทีนี้เรื่องเนี้ยพี่นุชจะเพิ่ม keyword ที่มันออกบ่อยๆให้นะคะ อย่างเรื่องส่วนปัสสาวะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับกระเพาะปัสสาวะเนี่ยมันเต็มนะ โจทย์เนี่ย key มันจะให้มาว่าคลำได้สองลอนที่หน้าท้องนะคะ ก็คือลอนหนึ่งคือกระเพาะปัสสาวะกับอีกอันนึงคือมดลูกนะคะ ถ้าคลำได้สองลอนนี้ก็แสดงว่ากระเพาะปัสสาวะเนี่ยมันเต็ม เราก็จะต้องดูแลส่วนปัสสาวะนะคะ แล้วก็เรื่องการตรวจฉีกขาดของช่องคลอดอันนี้มันจะเป็นพวก hematoma นะคะ ถ้าในโจทย์อะเราเห็นว่ามันมีการคลำแล้วมันคนไข้เนี่ยปวดเจ็บตรงฝีเย็บมากเนี่ย ก็ให้คิดถึงเรื่อง hematoma ก็จะต้องตอบข้อนี้นะคะ โอเค ทีนี้ต่อไปข้อสามนะคะ อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอาเจียนรุนแรงนะคะ อันนี้จะเป็นเรื่องอ่ะคนไข้มีอาการแพ้ท้องมากนะคะ ก็อาการแพ้ท้องเนี่ยมันจะแบ่งเป็น mild moderate แล้วก็ severe นะคะ ทีนี้แต่ละจุดมันก็จะมี key concept ของมันนะคะ ถ้า mild เนี่ยอาจจะมีอาเจียนน้อยกว่า ห้า ครั้งนะคะ เวลาที่เราจดเนี่ยเราก็จดแบบแค่แบบน้อยๆอ่ะแต่แบบจดแค่ key ของมันนะคะ แล้วก็การดูแลเนี่ยเขาก็จะให้พวกน้ำหวานแล้วก็อาหารที่มี K สูงกับ Mag สูงเนาะ เพราะว่ามันอาเจียนมันมันมีการเสียเกลือแร่นะคะ แต่คนไข้อะมันยังพอกินได้นะคะ ก็ให้อาหารไป ส่วน moderate เนี่ย คนไข้จะมีอาเจียนมากประมาณ ห้าถึงสิบ ครั้งนะคะ แล้วก็ key มันอยู่ตรงนี้ไม่สามารถทำกิจวัตรประจำวันได้นะคะ อันนี้คุณหมอจะให้พวกยา Dramamine diazepam นะคะ แล้วก็ severe เนี่ย key จะอยู่ที่อาเจียนทุกมื้อหลังอาหารนะคะ ทุกมื้อนะคะ มากกว่า สิบ ครั้งต่อวัน แล้วก็เป็นมากกว่า หนึ่ง เดือนนะคะ อันเนี้ยคือมันอาเจียนทุกมื้อเลยทุกมื้อนะคะ หลังทานอาหารแสดงว่ามันกินไม่ได้แล้วแหละ คุณหมอก็จะให้ เอ็น พี โอ นะคะ แล้วก็ให้ ไอ วี เหมือนเป็น นั่นแหละ ให้ทางหลอดเลือดแทน เพราะว่าเรากินไม่ได้แล้วนะคะ ก็ทีนี้กลับมาที่โจทย์เนาะ คนไข้มีการอาเจียนรุนแรงทุกครั้งหลังรับประทานอาหารเนาะ ทุกครั้งใช่ไหม แสดงว่าเป็น severe นะคะ แล้วก็ concept การตอบจำได้ไหมที่พี่นุชบอก concept ของเรื่องเนี้ยก็คือการดูแลจะเป็นให้ เอ็น พี โอ กับ ไอ วี ใช่ไหม แล้วเราก็กลับมาดูที่กขคงนะคะ ก็ที่ตรงก็คือจะเป็นการให้ ไอ วี ถูกไหม ก็ตอบอันนี้ ก็ประมาณนี้นะคะ เรามาดูข้อสี่เลยนะคะ ข้อสี่ หญิงตั้งครรภ์ สามสิบ ปีนะคะ จะมีอายุครรภ์ สามสิบหก ไม่เคยฝากครรภ์มาด้วยอาการปวดศีรษะตาพร่ามัวนะคะ แล้วก็ บี พี สูง อันนี้จะเป็นเรื่องของอ่ามีความดันสูงขณะตั้งครรภ์นะคะ ทีนี้ความดันสูงขณะตั้งครรภ์นะคะ จะแบ่งออกเป็นตามนี้เลยนะคะ ก็คือมี หนึ่ง gestational แล้วก็ preeclampsia แล้วก็ eclampsia นะคะ gestational เนี่ย พี่นุชจะพูดแค่ key ของมันนะคะ คือจะไม่พบ albumin albumin ในฉี่นะคะ แล้วก็ส่วน preeclampsia นะ อันนี้ อันนี้เป็นเทคนิคการจำจากของฝรั่งนะคะ Pre P R E นะคะ P ก็คือ proteinuria นะคะ ก็คือ nuria แปลว่าฉี่เนาะ ก็คือมีโปรตีนในฉี่นะคะ แล้วก็ R เนี่ย rising นะคะ rising แปลว่าเพิ่มขึ้นนะคะ ก็คือ rising บี พี หมายถึง บี พี สูง แล้วก็ E เนี่ยคือ edema หมายถึงมีบวมกดบุ๋มนะคะ ถ้า เจอมีโปรตีนในฉี่ มี บี พี สูง แล้วก็มีบวมเนี่ยให้คิดถึง pre-eclampsia นะคะ มันจะแบ่งออกเป็น mild กับ severe นะคะ แล้วก็ mild เนี่ยก็คือ บี พี หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ นะคะ โปรตีนในฉี่เนี่ย หนึ่งบวกสองบวกบวมกรุบบุ๋มนะคะ แล้วก็ถ้าเป็น severe เนี่ย อันนี้จะ บี พี หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยสิบ นะคะ แล้วก็ที่เด่นๆเนี่ยคือปวดศีรษะตาพร่ามัวนะคะ ถ้าน้องเห็นอย่างเงี้ย ปวดศีรษะตาพร่ามัว บี พี หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยสิบ เนี่ย ให้คิดถึง severe preeclampsia เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวข้ามนี้ก่อนนะคะ ส่วน eclampsia เนี่ย พี่นุชให้จำว่า e บ้า <laughs> คือหมายถึงชักเกร็งอย่างนี้นะคะ ก็เนี่ยแหละที่ออกข้อสอบบ่อยๆนะคะ อันนี้ที่พี่นุชเน้นข้อความไว้นะคะ ก็คือ ถ้า severe preeclampsia เนี่ย คือเขาจะให้ระวังเรื่องมันจะเกิดเป็น eclampsia ต่อมา ก็คือให้ระวังเรื่องชักนะคะ โดยคุณหมอเนี่ยเขาจะให้แมกนีเซียมซัลเฟตนะคะ ถ้าโจทย์ถาม ถ้าโจทย์มันให้มาประมาณว่าคนไข้เนี่ยมีโปรตีนในฉี่ สามบวกสี่บวก แล้วก็มี บี พี สูง หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยสิบ มีตาผ้าตาพร่ามัวปวดศีรษะเงี้ย ให้ระวังภาวะใดต่อไปก็คือให้ระวังเรื่อง eclampsia นะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่ออกสอบก็คือ คนไข้เนี่ยได้แมกนีเซียมซัลเฟตด้วยแล้วมีอาการร้อนวูบวาบ จะให้การพยาบาลยังไงนะคะ อาการร้อนวูบวาบเนี่ยมันเป็น side effect นะคะ เกิดขึ้นได้นะคะ ไม่อันตราย แล้วก็ดูแลเช็ดตัวให้มารดานะคะ แต่ว่าถ้าคนไข้เนี่ยมีอาการพวกการหายใจผิดปกติ แล้วก็มีปัสสาวะออกน้อยนะคะ แล้วก็ deep tendon reflex ลดลง อันเนี้ยอันตรายและจะต้องเตรียม antidote นะคะ ก็คือแคลเซียมกลูโคเนตนะคะ อืม เรากลับไปที่ข้อสอบกันดีกว่านะคะ ก็อันนี้ก็จะเห็นละ keyword ตาพร่ามัว อันนี้ก็ severe preeclampsia เลยเนาะ ก็มันก็ถามว่าผู้หญิงรายนี้มีภาวะใดนะคะ ก็กขคงก็เนี่ยแหละ คอควายนะคะ ก็เท่านี้เลย ทบทวนกันอีกรอบนะ gestational เนี่ย อันนี้จะไม่พบแอลบูมินในฉี่นะคะ อ่า แล้วก็ mild preeclampsia อันนี้ แล้วก็ severe อันนี้ก็คือมีปวดศีรษะตาพร่ามัว บี พี สูง คนไข้จะได้แมกนีเซียมซัลเฟตเนาะ ถ้า มีอาการร้อนวูบวาบก็ให้เช็ดตัวเฉยๆ แต่ว่าถ้ามีอาการหายใจลดลง Deep Tendon Reflex ลดลง ฉี่ลดลงน้อยกว่า สามสิบ ซีซี per hour อันนี้ต้องเตรียม antidote นะคะ แกล เอ่อ เตรียมแคลเซียมกลูโคเนตเนาะ แล้วก็ eclampsia นี่ก็คือชักเกร็งนะคะ ถ้าคนไข้มีภาวะนี้ก็คือจัดท่านอนตะแคงนะ เหมือนการพยาบาลคนไข้ชักเลยนะคะ <coughs> ทีนี้ข้อห้า คนไข้เนี่ย อันเนี้ยจะเห็นว่ามันให้มาเยอะมากเลยนะคะ เวลาพี่นุชดูอย่างเงี้ย พี่นุชก็จะแบบ อืม หาแบบว่าอะไรที่มันแบบสะดุดตาที่สุดก็อย่างเนี้ย cul-de-sac โป่งโป่งตึงเนาะ แล้วก็เจาะพบ unclotted blood อันเนี้ยก็คือคิดถึงเรื่อง อ่า ท้องนอกมดลูกเลยนะคะ ก็ อันนี้ถ้าน้อง แบบยังไม่ได้อ่านหนังสือมันอาจจะไม่ get อะ อ่ะ เรามาดูไปด้วยกันนะคะ อ่ะ สมมติเราอ่านหนังสือเยอะๆอย่างนี้นะคะ ก็นี่แหละ เรื่องนี้ปุ๊บ การตั้งครรภ์ไข่ปลาอุกนะคะ อ่า keyword จะอยู่ที่ ultrasound snowstorm แล้วก็ ให้ระวังเรื่องเฝ้ามะเร็งของเนื้อรกนะคะ แล้วก็ ต่อไปเรื่อง ectopic pregnancy หรือว่าตั้งครรภ์นอกนอกมดลูกเนี่ย ก็คือ เวลาที่ไข่มันมาผสมกันใช่ไหม มัน มันไปฝังตัวอยู่ที่ท่อน้ำไข่เนี่ย พอมันโตปุ๊บ มันก็ทำให้ท่อน้ำไข่ตรงนี้แตกใช่ไหม มันก็ นั่นแหละ เสียเลือดก็ต้องระวังเรื่องภาวะช็อกนะ แล้วก็อันนี้เป็น เป็นภาวะฉุกเฉินใช่ปะ ก็ต้องแบบเตรียม เตรียมผ่าตัดนะคะ แล้วก็ อ่า สิ่งที่มันเด่นเด่นเรื่องนี้เลยก็คือจะพบ อัลตราซาวด์พบ cul-de-sac โป่งตึงนะคะ หน้าท้องมี guarding แล้วก็ unclotted blood นะคะ อ่ะ เรื่องต่อไป amno amniotic fluid embolism นะคะ ก็คือในแม่ที่แบบ สมมติน้ำคร่ำแตกนะ มีขี้เทาปนเนี่ย อี emboli เนี่ย มันก็จะลอยไปอุดตันที่ปอดของแม่ใช่ไหม พอมันไปอุดตันที่หลอดเลือดแดงในปอดเนี่ย มันก็ทำให้การแลกเปลี่ยนก๊าซอะไรเนี่ยมันผิดปกตินะ คุณแม่ก็เลยเขียวแบบนี้นะคะ ก็คือขาดออกซิเจน เด่นๆของเรื่องนี้ก็คือ จะเขียวนะคะ ถ้าน้องเห็น keyword ในข้อสอบว่าคุณแม่เนี่ยเขียวแล้วก็หายใจลำบากนะ ให้คิดถึงเรื่องนี้เลย นะคะ แล้วก็ให้ระวังเรื่อง ออกซิเจนใช่ไหม เพราะแม่เขียวแล้วเนี่ย อย่างเงี้ยคือ ถ้าก็คือขาดออกซิเจนอ่ะ เราต้องให้การพยาบาลอันดับแรกในเรื่องของออกซิเจนเลยนะคะ จัดท่าออกซิเจนแม้รายงานแพทย์ แล้วก็เตรียมผ่าตัดอะไรก็ว่าไปนะคะ อืม เตรียมแบบพวก ซี พี อาร์ นะ พวก เข้าใจไหม คือขาดออกซิเจนอะมันเป็น มันตายแล้ว เพราะเราอยู่ได้เพราะออกซิเจนอะ มันต้องเตรียมพวกแบบ ซี พี อาร์ แล้วอะ อืม แล้วก็ส่วนเรื่อง vasa previa นะคะ อันนี้ keyword ก็จะอยู่ที่ คลำเส้นเลือดได้ตุบๆนะคะ ก็คือจากรูปเนี่ยจะเห็นไหม สายสะดือเนี่ยมันทอดผ่าน มันจะอยู่ใต้ส่วนนำแบบนี้เวลาคลำไปเราจะคลำได้ก้อน เราจะคลำได้นุ่มๆเนาะ แล้วก็คลำได้เส้นเลือดตุบๆ ก็คือมันเป็นชีพจรอะ อืม ก็เนี่ยแหละแบบเนี้ย ถ้าน้องคลำ ถ้าเจอโจทย์ว่าตรวจส่วน อ่า พี วี ไปแล้วเจอแบบคลำได้นุ่มๆ แล้วก็มีแบบอะไรตุบๆเนี่ย ให้คิดถึงสายสะดือทารกนะคะ อันเนี้ยก็คือจะต้องซีซ่านะคะ เพราะว่าถ้าคลอดออกมาส่วนนำก็ไปกดอีตรงสายสะดือใช่ป่ะ มันก็ทำให้นั่นแหละ อ่า เหมือนไปกดเส้นเลือดที่แบบ เอ้ย ไปกดสายอาหารที่ให้เด็กอะ่ะ เออ เด็กก็ตายมันก็ต้องแบบซีซ่าเนาะ แล้วก็อย่าเอานิ้วเนี่ยไปกดตรงสายสะดือนะคะ ก็ประมาณนี้ก็กลับไปที่ข้อสอบนะคะ ก็นี่แหละ น้องๆอ่านเองเลยนะคะ ก็พี่นุชพอเห็นพี่นุชเห็น keyword อย่างเงี้ย cul-de-sac โป่งตึงพบ unclotted blood นะคะ ก็หญิงรายนี้เกิดภาวะใดก็คือเด่นขนาดเนี้ย ก็ต้องคิดถึงตั้งครรภ์นอกมดลูกนะคะ ก็เลยตอบข้อนี้ค่ะ ถ้าตั้งครรภ์ไข่ปลาอุกก็จะเป็นอัลตราซาวด์ อ่า snowstorm นะคะ อืม ก็ประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับข้อสอบที่นุชเอามาเนี่ย มันพี่นุชอะเอามาจากเล่มนี้นะคะ คืออันเนี้ยสั่งซื้อมาตั้งแต่ตอนประมาณปีสามแล้วแหละ แต่ว่าไม่รู้ว่าเพจไหน คือข้อสอบเขาค่อนข้างแบบ อ่า โอเคอ่ะ ไม่ได้แบบง่ายจนเกินไป แล้วก็เหมือนข้อสอบที่ทำมันก็ออกประมาณเนี้ย คือถ้าน้องคนไหนรู้ว่ามาจากเพจไหนก็ อ่า แชร์ที่ใต้โพสต์นี้ได้นะคะ แล้วก็ส่วนผดุงครรภ์ของเพจพี่นุชตอนนี้นะคะ คือหมดเกลี้ยงเลยนะคะ ก็จะมาวันที่สิบ ประมาณวันที่ สิบ มิถุนาถึง สิบห้า มิถุนายนนี้นะคะ ใครที่สนใจก็สามารถสั่งจองได้ในไลน์เลยนะคะ ก็วันนี้ก็ขอจบการแชร์เทคนิคเท่านี้นะคะ น้องคนไหนที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ